ค่อยๆดูนะ มันจะชัดให้ไหมวะ เอาชัดดิ ควรจะชัดได้แล้วกล้องอ่ะ นี่ไง นี่ไง เห็นแล้ว เห็นชัดแล้วนี่ เห็นดำๆเมื่อกี้ไหม อยู่ข้างในเนื้อเขาน่ะ ทำไมมันชัดวะ นี่เหรอ แบบนี้เหรอ ถ้าอย่างนี้มันจะชัดไหมนะ เนี่ย เนี่ยที่มันบวมตุ่มๆเนี่ย โอ้ย นั่นแน่ เนี่ย ยังไงดีวะ ถ้าปิดไฟแล้วถ่ายอ่ะ มันจะชัดไหม เปิดแฟลชกันชึบ ไม่ค่อยจะเรื่องเท่าไหร่เลยว่ากล้องกู ไหนนะ เอาเปิดไฟดีกว่า ก่อน เฮ้ย ลองซูมดิ ซูมให้มันชัด ปึ๊บ ไป ไปต่อ นี่ นั่น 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 ไอ้เหี้ย มีหนอง มีหนามโผล่มาจากมือด้วย มือปีศาจ มือปีศาจ
ลองไปหาหมอดู
หมอบอกตัดนิ้วทิ้งออกหนึ่งข้อ หมอบอกต้องตัดทิ้งครับ กลับบ้านดีฝ่า <laughs> ไอ้เหี้ย เจ็บชิบหายเลยอะ อ๋อ แล้วต้องถ่ายยังไงให้เห็นชัดๆเลยวะ อยู่ว่ามันจิ้มจุกจุกจุกอยู่ตามเนี้ย นี่ดึงออกไปเยอะแล้วนะ เนี่ย หลุมๆ เห็นปะ มืออื่นก็มีนะ ที่อื่นก็มี เนี่ย อย่างไอ้จุดเนี้ยก็ใช่ แต่ไม่เจ็บ นี่ไง อย่างเงี้ยเห็นชัดแน่นอนเลย เนี่ยเห็นปะ ดำๆ อะ เกี้ยว เกี้ยว เอาใหม่ เอาใหม่ ข้างนี้มีไหมวะ ตรงมุมนี้ชัดว่ะ นี่ โอ้ย ดูมือด้านเนี่ย โอ้ย ตรงนี้อะไรวะ อะไรเจ็บๆ วะ อะไรไม่รู้ โดนอะไรไม่รู้ ดึงดึงดึง โอ้ย